สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมป๊ะครับวันนี้ป๊ะมากับเอมด้วย วันนี้ป๊ะกับเอมพามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรไปการเที่ยวต่อจากอุทยานแห่งชาติแม่วงเนอะจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ พอเรามาถึงแล้วเนี่ยเขาจะมีที่จอดรถเป็นลานกว้างเข้ามานะครับจอดรถเพื่อมาชำระค่าบริการเนอะเป็นค่าเข้าอุทยานนู่นนี่นั่นนะแต่ค่ากางเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวไปชำระข้างในที่จุดชำระค่าบริการเนี่ยเราสามารถที่จะสแตมป์พาสปอร์ตอุทยานได้ด้วยเนอะเขาให้เราปั๊มเองเลย <laughs> เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่เที่ยวยอดฮิตคนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับเราปั๊มเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็บริเวณที่จอดรถตรงนี้นะครับมีร้านค้าขายกับข้าวขายอาหารขายขนมมากมายนะซึ่งสามารถซื้อเข้าไปกินที่น้ำตกได้โอเคเดี๋ยวจ่ายค่าบริการเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปตรงจุดตรวจเข้าไปด้านในกันนะไปที่น้ำตกกันน้ำตกคลองลานนั่นเองครับไป ทุกคนครับตอนนี้ปาเข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติคลองลานนะพอเข้ามาเนี่ยด้านซ้ายมือจะเป็นธารน้ำตกนะครับเป็นลำธารซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะเลียบชายลำธารไปเลยนะครับตลอดแนวเลยระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรนะและด้านขวามือตอนเข้ามาคือจะเป็น ห้องน้ำห้องอาบน้ำเป็นที่ทำการอะไรต่างๆนั่นเองนะจะบอกว่าที่เนี่ยอุทยานแห่งชาติคลองลานนะคนเยอะมากเลยนะช่วงนี้เป็นวันหยุดด้วยเพราะว่าอุทยานแห่งชาติคลองลานเนี่ยมันเป็นน้ำตกยอดฮิตมากๆเลยนะที่คนเขามากันแล้วก็มากางเต็นท์กันเพราะมันไม่ไกลด้วยใกล้นะครับแล้วก็อากาศดีนะแต่คนเยอะอย่างนี้ป๊าบอกเลยป๊าไม่ไหวนะครับป๊าคงไม่กางเต็นท์ที่นี่นะคนมันเยอะเกินไปสำหรับป๊าจริงๆแต่ไหนๆเราก็มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมน้ำตกกันหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้เราอยู่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งอยู่ตรงลานจอดรถนี่แหละซึ่งลานจอดรถนี้เต็มไปหมดเลยนะแน่นมากเลยคนเยอะจริงๆที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยจริงๆแล้วกระจายหมดหลายๆที่นะของที่เนี่ยปาเชื่อว่าที่นี่นะครับคงเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงมากนะแล้วก็ทุกอย่างคงดีมากอะห้องน้ำคงไม่ต้องเข้าไปสำรวจเพราะคนก็เยอะนะครับแล้วก็คิดว่าทุกอย่างคงจะดีพร้อมนะที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวเนี้ยสามารถมองไปเห็นน้ำตกคลองลานได้เลยนะใหญ่มากใหญ่โตมากนะสูงมากด้วยนะอยู่ข้างหน้าวันเนี่ยเดี๋ยวไปให้ดูกันแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆน้ำตกด้วยนะว่าเป็นยังไงค่อนข้างสูงมากนะโห เพราะว่าโกอีดกว่าสูงนะที่นี่น่าจะอลังการกว่าไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่ปากทางเข้าน้ำตกคลองลานนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลย ทางเข้าเป็นอย่างนี้นะครับเป็นซุ้มอย่างนี้คนเยอะมากเลยโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยนะไม่รู้จะไปไกลแค่ไหนเหมือนกันนะไม่ได้ถามใครด้วยไปลุย โอเคเข้ามาแล้วถ้าทางจะไม่ไกลนะ เดา ตอนนี้เขาค่อนข้างซีเรียสนะครับเขาไม่ให้เอาขวดพลาสติกเข้ามาหรืออาหารเข้ามากินตรงนี้เลยนะตรงนี้มาชมทิวทัศน์ได้โหสวย สวยจริงแต่คนเยอะด้วย เดี๋ยวลงไปถ่ายน้ำตกกันหน่อยดีกว่ามันจะมีทางแบบแวบลงเงี้ยเรื่อยๆนะ เดี๋ยวแวบลงมาหน่อยแล้วกัน ป้าลงมาที่แง่งที่ป้าบอกอะนะโอ้ตอนนี้ก็จะเห็นวิวของสะพานข้ามน้ำตกตรงนี้นะลำธารน้ำตกเบาๆเนี้ยโอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะโอ้สดชื่นมากเลย น้ำน่าจะเย็นใช้ได้เลย แล้วน้ำตรงนี้ก็จะไหลไปตรงโซนที่คนเขากางเต็นท์กันนั่นแหละ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะ โหน้ำตกนี้มาอยู่ใกล้เมืองมากเลยคนก็เลยเยอะนะโหไม่งั้นคงเป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่สงบมากมากเลยนะ สงบแบบ ขรึมอ่ะเข้าใจปะสงบแบบขรึมอ่ะคือมันน่าเกรงขามแต่ว่ามันสงบแบบทรงพลังอ่ะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อ ทางเดินที่นี่นะมีหลากหลายเส้นทางมากเลยไม่ว่าจะเป็นทางที่เขาปูไปแล้วหรือทางหินน้ำตกหรือเป็นทางที่ปูพื้นเรียบเดินง่ายนะครับเลือกเดินได้ตามสะดวกนะเพราะทุกทางเนี่ยมุ่งหน้าสู่น้ำตกเหมือนกันเลยนะครับแล้วระหว่างทางเนี่ยมันร่มรื่นมากนะครับมีต้นมอสต้นเฟิร์นต้นหญ้าต้นกล้วยต้นไม้หลากหลายพันธุ์มากเลยเลาะริมไปแต่ริมลำธารน้ำตกที่ไหลมาเสียงดังๆเบาๆเนี่ยนะครับ โอ้โหมันสดชื่นมากเลยนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปจนถึงน้ำตกเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ โหระหว่างทางนี่มันสดชื่นจริงๆนะ ลานตรงนี้ร่มรื่นมากเลยทุกคนจะถึงน้ำตกอยู่แล้วเห็นต้นไม้ว่าขึ้นประปรายเต็มหมดเลยแล้วเราเห็นผืนน้ำสีขาวของน้ำตกแทรกแซงลงมาจากรูของกิ่งไม้ต่างๆที่มันบดบังน้ำตกอยู่นะโหสวยนักท่องเที่ยวเยอะมากเดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้กว่านี้อีกไป ตอนนี้ไปเข้ามาใกล้น้ำตกมากๆแล้วนะครับจริงๆมันยังไปต่อได้อีกนะแต่ว่าตอนนี้จะให้เห็นว่าน้ำตกมันเริ่มเห็นอลังการมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแล้วหน้าน้ำตกเนี่ยมันมีต้นไม้อยู่ต้นนึงเหมือนยืนต้นตายอยู่ด้วยนะโหตรงนี้เป็นวิวที่ สวยงามจริง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้กว่านี้อีก ไปกันครับ ไปเดี๋ยวเดินไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะเข้าไปใกล้ๆน้ำตกแต่ว่าตอนนี้จริงๆมันมีทางเดินข้างบนด้วยนะ แล้วก็ทางเดินข้างล่างแบบป้านะป้าจะเดินข้างล่างแล้วกันพาทุกคนไปนะ ตรงนี้มันเริ่มมีละอองน้ำไอ้น้ำไม่ใช่ดิเป็นละอองน้ำนะไม่ใช่ไอ้น้ำของน้ำตกเนี่ยสาดเข้ามาเรื่อยๆนะเริ่มเปียกๆแล้วล่ะ อ๋อเปียก เราไม่ได้เอารองเท้าเคชัวสุดที่รักมาด้วยนะเป็นรองเท้ายางโง่ๆอันนึงนะแต่ว่ามันใช้ดีเหมือนกันนะของแอดด้า ราคาไม่แพงด้วยโหมันใกล้น้ำตกมากเลยอะให้เอ็มน้ำตกเลย น้ำเย็นมาก โอ้ยทุกคนเราต้องเก็บกล้องนะละอองน้ำมันรุนแรงเหลือเกินนะถ่ายลำบากมากเลยเดี๋ยวกล้องพัง
เปียกแล้วเนี่ย
โอเคตอนนี้เราถึงน้ำตกคลองลานนะนี่โอ้สูงใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ อากาศดีมากลมแรงมากลมมันมาจากน้ำตกนี่แหละนะ โอ้สุดยอดสดชื่นมากเลยอ่ะอยากจะเดินเข้าไปลึกกว่านี้นะแต่ว่า ละอองน้ำมันเยอะจริงๆนะ หน้าดูแว่นเอ็มดิ เปียกหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราคงจะเดินเข้าไปถ่ายใกล้ให้ดูนะแต่คงไม่ได้อัดเสียงนะเพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงบ้างแล้วตอนนี้เพราะน้ำตกเสียงมันดังมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่าเป็นไง โหเราเข้าไปประชิดถึงน้ำตกวงในไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเรามีกล้องนะเราไม่ได้เอาพวก GoPro มาด้วยแต่เราเข้าไปได้ใกล้มากแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ไปได้ออกมาจากน้ำตกคลองลานหน่อยนึงนะก็มาพักผ่อนอยู่ตรงริมลำธารน้ำไหลนะตอนนี้คนเล่นน้ำเยอะมากเลยเราจะขอพูดประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับน้ำตกคลองลานให้ฟังแล้วกันนะจริงๆมันก็ไม่ใช่อะไรใหม่เพราะทุกคนน่าจะรู้กันมากมายว่าน้ำตกคลองลานนี่มันฮิตขนาดไหนนะเพราะมันเป็นน้ำตกชื่อดังมากเลยน้ำตกคลองลานนี้ตั้งอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งเป็น1ใน3อุทยานแห่งชาติของจังหวัดกำแพงเพชรเลยก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าแล้วก็อุทยานแห่งชาติแม่วงที่เราเพิ่งไปมาเองจริงๆน้ำตกคลองลานเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆน้ำตกที่อยู่อุทยานแห่งชาติคลองลานนี่นะครับ มีที่นี่แล้วก็จะมีที่นึงคือน้ำตกคลองน้ำไหลนะซึ่งจริงๆป๊าก็อยากไปแต่ตอนนี้มัน4 โมงเย็นแล้วเขาปิดไม่ให้เข้าชมแล้วนะจุดกางเต็นท์ของที่อุทยานแห่งชาติคลองลานก็มีอยู่หลายจุดนะครับมีที่จุดที่ว่าการถือที่น้ำตกคลองลานเนี่ยหนึ่งจุดแล้วก็มีที่คลองน้ำไหลก็มีนะ ที่เป็นลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็มีอีกที่นึงอยู่แถวๆปากทางเข้าของแม่วงนั่นเองนะก็สำหรับน้ำตกคลองลานนี่ค่อนข้างฮิตนะถ้าใครจะมาก็คือ ถ้าอยากมาพักผ่อนสบายๆคงจะยากอ่ะเพราะว่ามันเป็นที่ยอดฮิตจริงๆคนมันเยอะเนอะก็ต้อง ยอมรับสภาพหนึ่งว่าคนมันจะเยอะอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยเพราะมันเป็นน้ำตกที่ใหญ่โตอลังการและอยู่ใกล้เมืองเข้าถึงง่ายแล้วก็สวยงามระดับต้นๆของประเทศไทยเลยแหละว่าก็ว่าได้นะสวยมากจริงโอเคประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปแล้วที่เนี่ยที่ น้ำตกคลองลานเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำตกนี้ให้เดินท่องเที่ยวนะครับจริงๆเขามีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยชื่อว่ากิ่วงวงช้างนะซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมากใช้ทางเดินประมาณแค่ประมาณ800 เมตรเนอะก็เป็นทางบันไดในช่วงที่ชันแล้วก็มีทางหินปะปนด้วยเห็นเจ้าหน้าที่บอกเราไม่แน่ใจว่าเราจะไปหรือเปล่านะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปตรงปากทางเข้าน้ำตกคลองลานเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าเราจะไปหรือเปล่านะเพราะตอนนี้มันก็ประมาณ4 โมงเย็นละ4 โมงกว่าแล้วล่ะ ตอนนี้ป๊าออกมาจากน้ำตกคลองลานแล้วนะครับแล้วมาถึงหน้าด่านตรงที่เราจ่ายชำระค่าบริการตอนแรกเลยนะที่เข้ามาที่มีลานจอดรถเราจอดลานจอดรถนี่แหละ ตอนนี้นะครับมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาหัวช้างเนอะเราจะขึ้นไปตรงจุดชมวิวกิ่วงวงช้างนะครับระยะทางประมาณ800 เมตรนะเราต้องมาลงชื่อที่ด่านตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราจะขึ้นไปนะเส้นทางนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะส่วนมากคนก็จะเข้าไปชมน้ำตกกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราอุตส่าห์มาถึงตรงนี้แล้วเราขอเดินเทรลขึ้นไปหน่อยแล้วกันว่ากิ่วงวงช้างหน้าตาเป็นยังไงนะโอเคเราไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นทางขึ้นกิ่วงวงช้างนะ ลักษณะทางรู้สึกว่าจะต้องเทรลนิดนึงอ่ะ ก็ ตรงนี้ก่อนทางขึ้นมีห้องน้ำด้วยนะเข้าให้เรียบร้อยก่อนขึ้นไปจริงๆถ้ามีไม้ trekking น่าจะดีนะลักษณะทางที่เห็นไกลๆเนี่ยเป็นดินนะครับ ถ้าใช้ไม้ trekking น่าจะง่าย ข้างหลังปานี่นะครับ ก็คือทางขึ้นจุดชมวิวกิ่วงวงช้างเนอะระยะทางเดินประมาณ 735 เมตรขึ้นไปนะ ลักษณะทางที่เห็นตอนแรกเนี่ยคือเป็นทางดินนะครับ เพราะฉะนั้นป้าเลยแนะนำว่าควรมีไม้ trekking เนอะซึ่งป้าก็ไปหยิบมาแล้วจากรถไม้ trekking ปกติคือถ้าเกิดไม่ได้จำเป็นมากป้าก็จะไม่ได้เอามานะมันจะเกะกะนิดนึง แต่ตอนนี้ป้าคงต้องใช้แหละ เพราะว่าดูจากทางเนี่ยน่าจะลำบาก เราจะถึงจุดชมวิวกิ่วงวงช้างก่อนเนอะ735 เมตร แล้วถ้าเดินต่อจากนั้นอีก 700 เมตร ก็จะถึงเขาหัวช้าง ซึ่งเขาหัวช้างเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางครับ ไม่สามารถเดินไปได้ โอเค จะบอกว่าตรงนี้แมลงเยอะมากนะ ยุงตัวเบ้อเอิกเลยตรงนี้เป็นยุงนะ มันไม่ได้อยู่ที่สูงนะ ไม่มีตัวคุ้นหรอกมั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันละขึ้นไป อาจจะรีบขึ้นรีบลงนิดนึงเพราะเราไม่ได้เตรียมไฟฉายมา เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินแล้วมันจะมืดนะครับ โอเค เดี๋ยวป๊ารีบเดินขึ้นกันแหละ เดี๋ยว high speed เลย เดี๋ยวจ้ำไม้ trekking ขึ้นไปเลย โอเค เจอกันข้างบนครับ ช่วงแรกที่เราเดินมานะ ทางมันจะเป็นหินปนทรายนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นทรายแล้วก็ทางค่อนข้างชัดเจนเนอะ แต่พอเราเดินมาสักระยะหนึ่งนะครับ ท่ามกลางการแวดล้อมด้วยป่าไผ่ทั้งหลายแหละนะ ป่าไผ่ใบเล็กนะ ตอนนี้ เราถึงโซนที่เป็นหินแล้วนะครับ หินเยอะมากเลยส่วนใหญ่เลย เวลาเดินต้องระวังข้อเท้าพลิกดีๆนะ มันจะอันตรายหน่อย ข้อเท้าพลิกแล้วมันไม่สนุกเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินกันต่อ จ้ำๆเลย ยุงเยอะนะ ขนาดฉีดซอฟเฟลเนี่ยมันยังมากัดเลย เอาเรื่องเลยอะ ตอนนี้เรา ผ่าน part หินมาแค่นิดเดียวนะครับ หมดจาก part หินแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนเป็น part บันไดนะ การที่มีบันไดอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะ แต่ว่าทางมันชันมากเขาเลยสร้างบันไดให้เรา ตอนนี้มันก็ดูแห้งๆนะครับ แต่ปาก็ยังเห็นเห็ดเห็นอะไรขึ้นบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เป็นต้นไผ่อะก็คงเป็นที่แห้งๆแหละ ไผ่มันเลยขึ้นได้เนอะ ไปเราไปกันต่อ น่าจะอีกพักหนึ่งเลยอะเพิ่งเดินมาอีกไม่นานเองปาเริ่มขึ้นมาตอน 4:55 นะ ตอนนี้ก็ผ่านมา5 นาทีละ ไปกันต่อ ที่เห็นเดินๆดิ้นๆนั่นนะ พอยุงมันเยอะนะ เลยต้องขยับตัวตลอดเวลา ตอนนี้เริ่มสว่างแล้วนะ แล้วต้นไผ่ก็หายไปนะ หายไปแบบพรึบหายไปเลยอะ คงจะเปลี่ยนโซนอากาศอะ ข้างหน้านี่นะครับ คือป่าที่เราเดินมาตอนแรกเนอะ เต็มไปด้วยไผ่เนอะ ตอนนี้คือป่าเบญจพรรณนะครับ พอเลยขึ้นมาปุ๊บ เป็นระดับความสูงที่เปลี่ยนไป ดินที่เปลี่ยนไป สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปนะ ป่าก็จะโปร่งขึ้น ตรงนี้จะกลายเป็นป่าเต็งรังนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้คือจุดที่เชื่อมต่อระหว่างสองป่านะ เขาเรียกว่า ecotone จริงๆด้วย อย่างที่ปาสังเกตไปเมื่อกี้ว่า ป่ามันเปลี่ยนไปนะ นี่ไง เนื่องจากความสูงที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะ โหสุดยอดเลย เรากำลังจะเข้าสู่ป่าที่โปร่งมากขึ้น มีแสงสว่างมากขึ้นนั่นเอง ป่ะเราลุยกันต่อ ป่าเต็งรังนี่นะครับ มันขึ้นมาอยู่บนสูงๆนี้ได้เพราะว่ามีความ แห้งแล้งเยอะนะฮะ น้ำมันไม่ค่อยเยอะนะ ซึ่งป่าเต็งรังเนี่ย ก็คือจะเติบโตได้ดีในที่ที่แห้งแล้งนี่เองนะ ซึ่งจริงๆชื่อเต็งรังเนี่ยมันมาจากพืชพันธุ์ไม้ประมาณ6ชนิดเนอะที่เป็นพืชพันธุ์ไม้ที่ทนความแห้งแล้งได้ดี พื้นดินจะมีหินกรวดหินอะไรพวกนี้เยอะมากที่แบบไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ ก็จะมีต้นเต็ง ต้นรัง ต้นพยอม ต้นเหียง ต้นพลวงและต้นยางกรวดนะ พอดีมีป้ายตรงนี้นี่ <laughs> เนี่ยถ้าเราอ่านป้ายไปเรื่อยเราก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะ นี่ปักเอาความรู้มาถ่ายทอดให้ตัวเองจำได้ด้วย <laughs> และให้ทุกคนได้รู้ด้วย ไป ตอนนี้โปร่งมากจริงนะ สว่างขึ้นมาเลยอะแต่เดี๋ยวตอนลงอ่ะเราจะต้องอย่า อะไรนะ อย่าวางใจว่ามันสว่างเลยไม่มืดนะ เพราะถ้ากลับไปถึงป่าเบญจพรรณเมื่อไหร่มันจะมืดตื้อๆเลย <laughs> ตอนนั้นต้นไผ่มันปกคลุมมืดมิดมากเลยนะ โอเคเราขึ้นกันต่อ เหมือนจะถึงยอดแล้วอีกไม่ไกลนะ เราเดินผ่านป่านี้มา ป้าก็ได้ยินเสียงน้ำตกดังมาก เลยนึกขึ้นได้ว่าเราอยู่คลองลานนี่ว่า แล้วนั่นไง เห็นไหมทุกคน เราเห็นน้ำตกคลองลานด้วย นู่น เราเห็นน้ำตกคลองลานอยู่ไกลๆด้วย โอ้สวยมากเลยอะเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นกันต่อนะ ไม่รู้ว่า ตรงกิ่วงวงช้างเนี่ย จะเห็นชัดกว่านี้หรือเปล่าเนอะโอ้แต่นี่สวยมากเลยอะเสียงดังถึงนี่เลย แต่ตอนนี้ไม่มีละอองน้ำนะ <laughs> นะฟ้าเราขึ้นกันต่อเลย ตอนนี้เรามาถึงจุดพักผ่อนนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตรงนี้คือกิ่วงวงช้างหรือเปล่าด้วยนะ มันไม่มีป้ายเขียนไว้ก็เลยคิดว่าคงยังไม่ถึงหรอก แต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดชมวิวที่ทำให้เราเห็นน้ำตกได้ชัดเจนมากนะ มันเป็นร่องต้นไม้ ตรงไปที่น้ำตกพอดีเลยนะโหสวยจริงๆ แล้วก็เห็นถึงเทือกเขาข้างหลังด้วยนะ ที่มีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินโหตรงนี้สวยมากแล้วเสียงน้ำตกดังถึงนี่จริงๆเลยนะ
ลมเย็นด้วย
มีเป็นเหมือนช่องลมเลยตรงเนี้ยเป็นช่องลมเย็นๆพัดมานะ ยุงก็เริ่มน้อยลงไปด้วย ไม่รู้เป็นเพราะว่าสว่างอะไรหรือเปล่านะ ความชื้นมันน้อยลงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะมันสว่างแล้วมันโฟลว์ตลอดความชื้นมันก็จะไปไปไปอะไรเงี้ย
อืม ตรงนี้มีที่นั่ง
เบอร์ตรงนี้มีที่นั่งพักด้วยสำหรับคนที่เหนื่อยหอบนะ เพราะว่าช่วงหลังตอนขึ้นมาก่อนถึงเนี้ยก็มีบันไดนะ แล้วก็เป็นหินนิดหน่อยด้วย กว่าจะถึงตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกหน่อยหนึ่งไม่รู้ว่าจะถึงกิ่วงวงช้างข้างบนหรือเปล่า หรือว่าตรงนี้คือกิ่วงวงช้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินสำรวจไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันว่าเป็นไง พักผ่อน ตอนนี้ก็ 5:15 ก็เดินทางมาประมาณ 20 นาที เดี๋ยวไปกันต่อ เดินขึ้นมาอีกหน่อยเดียวนะ ก็เจอเฉลียงยื่นออกไปอย่างนี้อีกแล้ว ข้างหลังก็เป็นน้ำตก แต่มุมตรงนี้จะกว้างกว่าเมื่อกี้นะ ตรงนี้จะเห็นพระอาทิตย์ตกได้ชัดเจนกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้มีต้นไม้ปกคลุม ส่วนตรงนี้ เปิดโล่งเลยชัดเจนนะ แต่ว่า ก็ยังคงมีทางเดินไปต่อ ก็เลยคิดว่าไปต่อเล็กหน่อย มันคงจะต้องเป็นยอดอะไรสักอย่างแหละ กิ่วงวงช้างเนี่ยนะ หรือมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนงวงช้าง ใช่ไหม ชาเอ็มดูเหมือนจะถอดใจเพราะว่าหญ้ามันเริ่มขึ้นรกขึ้นเรื่อยๆนะเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่แต่ว่ามีทางเดินนะค่อนข้างชัดคือเป็นคอนกรีตสำเร็จปูไว้ให้เดินได้เป็นบันไดนะเพียงแต่ว่า ลักษณะมันมีหญ้าปกคลุมมีใบไม้ปกคลุมเยอะเหมือนกับไม่ค่อยมีคนมา ใช่ส่วนใหญ่ที่มาก็คงแวะมาดูแค่น้ำตกให้เห็นก็พออะไรเงี้ยใช่ไหม ซึ่งข้างล่างเมื่อกี้ก็เห็นได้แล้วแต่เราไหนๆมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวป๊าเดินขึ้นไปหน่อยให้ถึงจุดที่เป็นกิ่วงวงช้างแล้วกันหรือจนกว่าป๊าจะรู้สึกว่ามันแปลกๆก็จะเดินลงนะ โอเคไปกันต่อ โอเคครับ หลังจากที่เราเดินประมาณ 45 นาทีนะเราก็มาถึงจนได้นะ กิ่วงวงช้าง เพราะไม่แน่ใจว่าทำไมชื่อว่ากิ่วงวงช้างนะเพราะตรงนี้ก็จุดชมวิวที่เป็นด้านน้ำตกเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเห็นเป็นจุดชมวิวด้านฝั่งนอกอุทยานมากกว่านะซึ่งเท่าที่ป้าเห็นตอนนี้ฝั่งนอกอุทยานเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะ ซะส่วนใหญ่นะแทบจะสุดลูกหูลูกตาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับมีเขาอยู่ไกลๆเพราะฉะนั้นป้าก็เลยคิดว่าอุทยานแห่งชาติคลองลานเนี่ยน่าจะเป็นจุดแรกของพื้นที่ภาคกลางๆท่อนไปทางตอนเหนือนะที่เริ่มมีภูเขาขึ้นนะฮะแล้วก็ เลยไปเรื่อยจนถึงจังหวัดตากนู่นเลยริมชายแดนเมียนมานะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาเนอะภูเขาพวกนี้ในอดีตกาลนะมันก็มีฝนตกชาล้างพวกแร่ธาตุต่างๆจากภูเขาเนี่ยลงไปทับถมอยู่ที่ภาคกลางเนอะพื้นที่ภาคกลางก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรมากมายเราก็เลยมีเกษตรกรรมเป็นหลักของประเทศไทยนะเพราะพื้นที่ภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ทำเกษตรกรรมได้ดีมากจากแร่ธาตุที่มาจากป่าเขานั่นแหละเขาก็เลยบอกกันว่าคนอยู่เพราะป่ามันยังมีอยู่นะครับ นี่คือเหตุผลของการที่เราต้องอนุรักษ์ป่าไว้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้อากาศของบ้านเรามาบริสุทธิ์ต่อไปนั่นเองโอเคตรงนี้นะมันจะมีทางไปต่ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะตรงนี้มันจะมีทางไปต่ออยู่คิดว่าคงไปที่เขาหัวช้างแหละและคิดว่ากิ่วงวงช้างเนี่ยมันคงเป็นส่วนของงวงของช้างที่มาจากเขาหัวช้างนั่นแหละนะแต่ว่าเขาหัวช้างเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับเขาเขียนป้ายไว้นะเราคงมาเที่ยวกันถึงกิ่วงวงช้างนี้แล้วก็คงชมวิวแป๊บนึงแต่คงไม่ได้รอจนพระอาทิตย์ตกดินนะเพราะกลัวมันจะมืดเร็วและมืดเกินไปนะที่จะลงไปได้เพราะว่าทางค่อนข้าง มืดนะตรงช่วงแรกที่ขึ้นมาเป็นผาเป็นสะพานเป็นป่าไผ่นั่นเองนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวกิ่วงวงช้างนะเดี๋ยวเราจะเดินลงกันแล้วก็ยังไงป้าขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวป้าจะรีบเดินลงไปนะ ก็ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะ ผ่านกำแพงเพชรมาเนี่ยแวะเข้ามาเที่ยวได้นะไม่จำเป็นต้องค้างพักแรมก็ได้แค่แวะเข้ามาเที่ยวก็คุ้มค่านะเพราะมันขับมาไม่ยากเลยแล้วก็เดินไปใกล้มากเลยเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยแล้วก็เข้ามาตรงไปถึงน้ำตกเลยสวยงามมากถ้าอยากรับชมธรรมชาตินิดหน่อยก็ อยากเหนื่อยนิดหน่อยเนี่ย <laughs> ก็มาขึ้นกิ่วงวงช้างนี้ได้นะจะได้มองเห็นน้ำตกมุมไกลๆด้วยก็วันนี้ได้สัมผัสน้ำตกที่เดียวกันนะที่แบบใกล้ชิดมากละขณะที่ละอองน้ำกระเด็นใส่หน้าเลยกับมองที่มุมไกลๆเห็นความอลังการของมันใหญ่โตนะขนาดที่ว่าอยู่ไกลขนาดนี้ยังได้ยินเสียงน้ำตกที่ดังสนั่นเลยโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติคลองลานนะอลังการมากคนเยอะมากด้วยใครจะมากางเต็นท์ต้องรีบมาหน่อยเนอะจะได้เลือกที่ได้มันเยอะไปหมดเลยลานจอดรถ ก็มีเพียงพอนะแต่ส่วนใหญ่คนเขาก็อยากที่จะจอดใกล้ๆเต็นท์ของเขาเองอ่ะมันก็เลยจะอัดกันแน่นริมถนนนะยาวเลยอย่างที่เห็นคลิปตอนเปิดมาตอนแรกนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติคลองลานนะโอเคเดี๋ยวเราเดินลงกันไปละสวยมากจริงๆที่นี่ยังไง กด subscribe กดไลค์กดแชร์คอยติดตามว่าป๊ะพาไปครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ป๊ะงวงช้าง